ครับ วันนี้จะมา present เกี่ยวกับเครื่อง เครื่องฟักไข่ DIY นะครับ ก็ราคาถูกนะครับ สามารถ นำไปฟักไข่ได้เลยก็คือมันจะใส่กล่องไปรษณีย์นี้มาให้นะครับ ก็คือผมจะใส่กล่องไปรษณีย์ส่งให้ถึงลูกค้าเลยนะครับพอเปิดกล่องปุ๊บเนี่ย ก็จะเจออ่าเป็นแผ่นอะคริลิกใสนะครับ แผ่นอะคริลิกใสเนี่ยก็จะมีพัดลม แล้วก็มีหลอดไฟสองหลอดนะครับ แล้วก็มีเครื่องควบคุมอุณหภูมิให้ แล้วก็จะมีเครื่องวัดความชื้นให้นะครับหนึ่งตัว เครื่องปกติเครื่องวัดความชื้นตัวนี้ก็จะให้มาเป็น ให้มาเป็นแบบแบบนี้นะครับ ก็สามารถจะติด ติดไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ ก็คือติด ติดไว้อย่างนี้นะครับเราก็จะมองเห็นความชื้นอุณหภูมินะครับ แล้วก็จะมีเครื่อง เครื่องวัด เครื่องควบคุมอุณหภูมิ แล้วก็มีพัดลม แล้วก็มีหลอดไฟนะครับ ง่ายๆ คือได้ของไปเนี่ย กล่องไปรษณีย์ใช่ไหมครับ กล่องไปรษณีย์ที่ได้ไปเนี่ย ก็ ลูกค้าก็พับพับกล่องนะครับ พับกล่องอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เสียบ เสียบเข้าไปปุ๊บ กล่องอย่าทิ้งนะครับ แล้วก็เอากรรไกรหรือคัตเตอร์นะครับ ตัด ตัดตรงนี้ออกนะครับ ให้เป็นช่องว่างนะครับ แล้วก็เอาไอ้ ไอ้แผ่นอะคริลิกเนี่ยวางไว้ข้างบนนี้เลย ผมสมมติว่าตัดไปแล้วนะครับ สมมติว่าตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว สมมติว่าตัดนะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูกค้าก็ไปเอาถาดไข่นะครับ วางไว้ข้างในหนึ่งอัน วางไว้เลยนะครับ ถาดไข่วางไว้ปุ๊บ มันจะวางได้พอดีครับ เมื่อวางถาดไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาแผ่นอะคริลิกเนี่ยครับ วาง วางไว้เลยปุ๊บ เห็นไหมครับ วางปุ๊บเนี่ยเราก็เสียบปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟนะครับ เครื่องควบคุมอุณหภูมิก็จะทำงาน ก็เซตอุณหภูมิก็จะเซตไว้ให้แล้วเรียบร้อยที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ถ้าอุณหภูมิมันต่ำหลอดไฟก็จะติด พัดลมก็จะติด พัดลมตัวนี้จะหมุนเวียนอากาศนะครับ ก็คือจะดูดอากาศ ขึ้นมาปะทะหลอดไฟแล้วก็เป่าลงไปข้างล่างหมุนเวียนเข้าไปในนี้นะครับ แล้วก็มีเครื่องวัดความชื้นนะครับ ข้างในนี้ ลูกค้าก็มีช่องว่างๆอยู่ข้างในนี้ลูกค้าก็เอา ขันใส่น้ำมาวางไว้เพื่อควบคุมความชื้นนะครับ ข้างๆกล่องเจาะรูเล็กๆนิดนึงให้ให้ ให้เป็นรูอากาศระบายนะครับ เพื่อให้ไข่ได้มีการหายใจ แล้วก็ ตัวนี้เป็นเป็นตัวแบบ โยก กับไข่แบบมือนะครับ ก็ลูกค้าหาอะไรมาลอง ลองขึ้นด้านหนึ่ง พอครบอีกหกชั่วโมงก็ตะแคงขึ้นอีกด้านหนึ่งหรือว่า จะตะแคงทั้งทั้ง ทั้งกล่องเลยก็ได้นะครับ ก็คือไม่ต้องเปิดออกมาก็หาอะไร หาอะไรมาหนุนไว้ด้านหนึ่งครับ พอครบอีกหกชั่วโมงก็ หามาหนุนอีกด้านหนึ่งนะครับ ง่ายๆแค่นี้เอง เสร็จแล้วนะครับ มีมีข้อสงสัยหรือว่าสนใจอะไรก็โทรมาได้ครับ อันนี้ก็เป็นสำเร็จรูปมาทั้งชุดเลย ก็คือกล่องอย่าทิ้งกล่องก็เอาไว้ใช้ใช้แทนตู้เลย ไอ้ส่วนถาดไข่นี่ทำตามท้องตลาดมีขายนะครับ น่าจะไปประมาณห้าบาท ก็ไปหาถาดไข่มาใส่เอาไข่วาง เอาแผ่นอะคริลิกวางปุ๊บเสียบปลั๊ก จบเลยครับ ก็หาขันน้ำใส่น้ำมาวัดความชื้นนะครับ พอครบสิบแปดวันผ่านไปนะครับ ก็ก็เอา ก็เอาถาดออกนะครับ พอลูกเจี๊ยบฟักเป็นตัวก็เอาลูกเจี๊ยบวางไว้ในนี้นะครับ แล้วก็กกต่อไปเพื่อให้ขนมันฟู ก็จากตู้ฟักไข่ก็จะกลายเป็นตู้กก ตู้กกลูกเจี๊ยบหรือตู้ตู้กกนกละ ก็ อรรถประโยชน์ครับ คุ้มครับ ก็ลองลองลองใช้ดูเพราะว่าอ่าราคานี้ก็ ก็คือราคาอุปกรณ์เนี่ยนะครับ ผมมาทำให้ฟรีเลย สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษาครับ ขอบคุณครับ